สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K ฟูริสัตแล้วก็ข้างหลังนะเป็น Nio ES8 นะ อันนี้เป็นรถใหญ่เบ้อเริ่มเลย SUV Ioniq 5นั่นน่ะมันไม่ใช่เป็น SUV อันนี้ SUV ดูสิว่ารถมันใหญ่แค่ไหน มีที่ปะเลอะเลย แล้ววันนี้นะ เราจะขับ 1,000 กิโลเมตร Challenge ไปทาง Sweden และอันนี้เป็นรถ มันเป็นรถจีนนะแต่ว่าอันนี้เป็นสเปคของ Norway นะ charge port มันก็อยู่ฝั่งนี้เป็น CCS เรากำลังชาร์จรถแต่นะ แล้วก็ ไม่รู้มันแปลกนะเพราะว่าเมื่อคืนนี่มันก็เต็มถึง 100%แล้ว แต่ว่าตอนผมมาดู รถอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เมื่อเช้า มันก็กลายเป็น 98 2%หายไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าเราก็จะพยายามชาร์จ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เหมือนทุกทีเราจะไปทาง Sweden ช่วงนี้นะ เราจะเริ่ม 9โมงเช้าอีก 4 นาทีเราจะเริ่มแล้ว แล้วก็ เราจะเริ่มเช้าหน่อยเพราะว่าผมกะแล้วนะผมยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ test ว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหน แล้วก็ยังไม่ได้ลองชาร์จแบบว่าไม่ได้ชาร์จ test ละเอียด แล้วแต่ว่าผมกะแล้วว่ามันอาจจะใช้เวลาสัก 10 ชั่วโมงกับ 45 นาทีเนาะ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งตอน <laughs> เรา test เสร็จเย็นนี้มันจะนานแค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มออกไปแล้วนะ9โมงเช้า ตอนนี้9โมงกว่านะเรายังไม่ไปเลย แต่ว่าผมตัดสินใจว่าจะรอถึง 100%นะ อีก 4 นาที เราก็แค่หักเวลาก็แปลว่าเดี๋ยวเราคงจะออกจากนี่10 นาทีผ่าน9โมง โอเค เราเริ่มขับแล้วนะ แล้วก็ รถคันนี้นี่มันนุ่มสบายดีนะ เก็บเสียงได้ดี แต่ว่าในอุโมงค์นี่มันเสียงดังหน่อยๆแล้วก็ คันนี้นะ มันไม่ได้เหมือนคันอื่นนะ <laughs> อะไรกัน จะเริ่มที่ไหนดีอะโอเคเนี่ยมันจะมี trip meter นะ บอกว่า เราใช้แล้วเราเดินทาง 83 กิโลเมตรนะ ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่ามันไม่บอกว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แต่ว่ามันจะบอกว่า มันจะ report ว่าเรา ใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แล้วเราก็ต้องกะดูเราต้องเอาอันนี้แล้วก็หารกี่กิโลเมตร แล้วมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็นประมาณ 300 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรตอนนี้นะ แล้วก็มันก็มีบางอย่างที่มันแปลกๆหน่อยกับคันนี้นะ อุณหภูมิผมต้องใส่ตั้ง 25 องศา ถ้าตั้งไว้ประมาณ 21 นะ เหมือนคันอื่นนะ เหมือนมันรถยุโรป รถอเมริกานะ มันจะเย็นมากเลย อันนี้25นี่มันจะพอดีพอดีเลยนะ <laughs> ผมสังเกตว่ามันเป็นเหมือนกันกับXpeng ด้วยนะ อันนี้มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าคนจีนเขาแบบดีไซน์รถอีกแบบหนึ่ง ถ้าเทียบกับ คน ยุโรปหรือว่าคนอเมริกา แล้วก็เราต้องใช้comfort mode นะ ถ้าผมใช้ eco mode นี่รถมันจะช้ามากเลย ก็ comfort ก็ได้ สบายๆหน่อย แต่ว่ามันก็ คันนี้มันก็ใช่ ถ้าเราเปลี่ยนเลนนะ มันจะติ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึงตลอดเลยนะ <laughs> อันนั้นมันก็น่ารำคาญหน่อย โอเค เราเพิ่งจะผ่านสวีเดนสุดแล้วผมจะเช็คทุกครั้งนะ มันน่าจะเป็น 114 กิโลเมตร เมื่อกี้อ่ะมันเป็น 112 กิโลเมตรตอนเราผ่านสะพาน แปลว่าคันนี้อ่ะมัน under report นะ เราจะไม่ <laughs> เราต้องไม่นับถึง 1,000 มันต้องเป็น 900 เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวต้อง เช็คอีกทีหนึ่ง Hey Nomi.
What can I do for you?
Navigate to Ionity.
That's something I can't do.
Hey Nomi.
Hi there.
Navigate to Ionity Spekeröd.
Can I tag along? Where are we going?
Ionity Spekeröd.
I can't do that.
Hi Nomi.
Yes.
Navigate to Ionity.
You can say number one or number two to choose an option.
Four.
What option would you like to choose?
Four. Four.
I will update my knowledge base.
9 9 9 9. เรามาถึงIonity ที่ Spekeröd นะแล้วก็กำลังชาร์จที่นี่ แล้วก็เนี่ยตอนนี้นะช่วงนี้มันเริ่มมีรถ มาชาร์จที่ Ionity เยอะขึ้นเยอะขึ้นเมื่อกี้มี e-tron แต่ไปแล้ว แล้วอันนี้เป็น Skoda Enyaq ของป้าย Sweden แล้วก็ คันนี้นะ มันมีซอฟต์แวร์ล่าสุดนะเขาอัปเดตให้มันชาร์จเร็วกว่า เพราะที่จีนนะ ที่จีนนี่ถึงแม้มันเป็น 100 กิโลวัตต์แบตเตอรี่นะ มันจะชาร์จแค่ 90 กิโลวัตต์ เพราะว่าที่จีนเขาจะมี charger ของ NIO แล้วมันเป็น 180 กิโลวัตต์ แต่ว่ามันเป็น 90 คูณ 2 2 คันแชร์1 charger แล้วเพราะฉะนั้นที่โน่นเขาไม่ชาร์จเร็วกว่า 90 กิโลวัตต์ ใครที่ต้องการชาร์จเร็วกว่านั้นเขาก็จะใช้ battery swap แต่ว่าที่ยุโรปมันไม่ค่อยมี battery swap แล้วก็ เขาก็ได้อัปเดตซอฟต์แวร์ให้มันชาร์จเร็วกว่า เนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่า limit มันอยู่ที่แอมป์นะ 300 แอมป์ เมื่อกี้เราก็รับประมาณ 105 106 7 มันจะค่อยๆขึ้นตอนโวลต์มันขึ้น เดี๋ยวมันน่าจะเป็น 110 กิโลวัตต์ แล้วก็ประมาณ 35%มันจะเริ่มลด ไปถึง 90 กิโลวัตต์ แต่ว่าเนี่ย จะให้คุณดูนะ ผมก็ได้คำนวณหลายอย่างที่ผมต้องการรู้เกี่ยวกับรถคันนี้ คือ เช็คระยะทางแล้ว รถมันหาว่าเราดูไม่ได้ตอนเราชาร์จเนี่ยเรากดอันนี้มา <laughs> ตอนเราชาร์จเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ เราก็เห็นแอมป์กับโวลต์มันไม่โชว์ว่าเราชาร์จกี่กิโลวัตต์แต่ว่าเราก็เอาอันนี้คูณอันนี้มันก็จะเป็นกิโลวัตต์นั่นนะ แล้วก็ระยะทางอ่ะรถมัน report ว่าเป็น 252 ที่จริงมันเป็น 257 แปลว่า 2%ผิด ก็เราต้องนับถึง 980 กิโลเมตร แล้วก็ผมก็เช็คอย่างอื่นด้วยนะว่า ถ้าเราเข้าไปในเมนูนะเอ้ยไม่ใช่เข้าไปในนี้แล้วก็กดอันนี้รถ ตอนเรามาถึงเนี่ยนะเนี่ยจากออสโลมาที่นี่เราใช้ 83.4 กิโลวัตต์ hour แล้วก็เมื่อกี้ตอนเรามาถึงเราเหลือ 7%ผมก็กะแล้วว่าเรามี 90 กิโลวัตต์ hour อันนี้มันสำคัญเราจะได้รู้ว่าตอนเราจะกะเปอร์เซ็นต์มันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ คราวนี้เราใช้ <laughs> รถมันใช้ตั้ง 331 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร แต่ว่ามันมีลมต้านหน่อย ก็ แล้วผมก็กะแล้วว่าเราต้องชาร์จถึงสัก 45%ประมาณนั้นนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็แต่ว่ามันมีอย่างนึงนะเนี่ยนูมิมันจะขยับตลอดนะตอนเราอยู่นิ่งตอนเราจอดรถนะมันก็จะขยับไปขยับมา เฮ้ยทำไมมันชาร์จช้าเนี่ยตอนนี้โอ้ ลดความ คือเป็นแค่ 87 กิโลวัตต์นะเฮ้ยเห็นไหมอ่ะ87 กิโลวัตต์โห ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มัน overheat ไหมอ่ะ ฮะ แปลกนะ ฮะเราเพิ่งจะเริ่มชาร์จนะทำไมมันชาร์จช้า แล้วเมื่อกี้นี่ผมชาร์จที่นี่นะ แล้วก็มันเคยมีปัญหากับชาร์จนี่แล้วผมก็ย้ายมาที่นี่นะแล้วก็กะว่ามันจะชาร์จเร็วกว่า แต่ว่า มันก็กลายเป็น 89 กิโลวัตต์ อ๋อมันน่าจะรับตั้ง 110 กิโลวัตต์นะตอนนี้ เรามาถึง ไวแบกนะไอออนติแล้วก็ เนี่ยอันนี้นะ ไอ <laughs> ES8 เนี่ยมันใช้ไฟฟ้าเยอะนะมันเป็นประมาณ 300 กว่าวัตต์เอาแต่ก็ไม่แต่ว่ารถมันโคตรใหญ่นะ แล้วก็เมื่อกี้เราก็มี 10%นะ แล้วเนี่ยทุกครั้งเรามานะเราก็จะได้ 106 กิโลวัตต์แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้อันนี้นานแค่ไหนเนี่ย แต่ตอนนี้เราต้องชาร์จสักพักหนึ่งนะถึงประมาณ 60%นะ แล้วผมยังไม่รู้ว่าจะกินที่นี่ที่ปั๊มน้ำมัน หรือว่ามีเวลาไปกินที่ร้านอาหารเลยอ่ะ มันมี lunch มีอะไรเนี่ยนะ ที่นี่เรามีเวลาหน่อยนะ มันมีชนิตมีอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เราเข้าน้ำแล้วก็ไปปั๊มน้ำมันแป๊บเดียวนะ กลับมา ก็เป็น 90 กิโลวัตต์มันเป็น 90 กิโลวัตต์ตั้งแต่ 30%นะ ผมสงสัยว่าเราได้ 110 กิโลวัตต์แค่ 10 นาที หลังจากนั้นมันก็จะลดลงเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเค แต่ว่าเนี่ย ผมจะให้คนดูนะว่า มันรถคันนี้มันใหญ่แค่ไหนอ่ะ ถ้าเริ่มจากข้างหลังนะเนี่ย มันมี kick sensor นะ เนี่ยนะwork ได้ มีที่ปัดเลอะอันนี้เป็น 7 เบาะนะ แล้วก็มี 12 โวลต์ แล้วก็เสียบนี่ มีตู้เย็นมา ด้วย แล้วก็พับเบาะ ข้างหลังสุดเนี่ย แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยนะ มีที่เยอะมากเลยเนี่ย ผมก็ย้าย เอาเนี่ย เอาตู้เย็นมาด้วย เนี่ย มีซันรูฟด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะ ผมปรับเบาะให้มันเป็นสำหรับผมนะ นั่งข้างหน้าเนี่ยมีที่เยอะมากเลยเนี่ยคันนี้อ่ะ ก็ไม่น่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะมันใหญ่มากเลยอะถ้าเทียบกับ I-Pace นะ I-Pace มาจอดเนี่ยนะ I-Pace นี่กลายเป็นเล็กมากเลยถ้าเทียบกับ ES8 เนี่ย <laughs> แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็นอย่างนี้ จุช เนี่ยมันมีที่ ใต้นี้ด้วยนะ ผมก็เอา12 โวลต์เสียบเนี่ยนะเกี่ยวกับชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จ อะไรนะแล้วก็มี เกะอันนี้ได้มาจากมอล3นั่นนะก็ เอายัดใส่ใต้นี้ได้เลยนะ แล้วก็ ผมก็ เลือกที่จะกินไส้กรอก Oh yeah try อืม อืมอืมอืม ผมกะว่าเราต้องใช้ประมาณ 58% เนาะก็แปลว่าตอนนี้ที่จริงเดี๋ยวเราพร้อมไปแล้วนะ แล้วก็ เนี่ยเราจะเดินทางไปอีก170เอ้ย149 กิโลเมตรนะ ไป เอ้ยแผนที่มันมืดขนาดนั้นนะเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนสีไม่ได้นะมันจะต้องเป็นสีเดียวนะ145 กิโลเมตรโอเคแล้วก็เนี่ยถ้าเราบอกว่า ให้นุมิ ให้นุมิ
Yes.
Start massage
Okay.
ไม่ใช่ stop หานี่บอก ให้นุมิ
Nomi is here.
Start massage
No problem.
เนี่ยโอเคแล้วก็เนี่ยนะ เราเลือกได้นะว่าจะให้มันแรงแค่ไหนเราต้องกลับแล้วเข้าไปนี่เนี่ย มันจะมี หลายโหมดอันนี้ mild แล้วก็ tap มันจะแรงกว่านี้หน่อยแล้วก็ roll มันจะแรงสุดนะ แล้วก็ผมรู้สึกนะว่า นวดในคันนี้นะ มันเหมือนก็มันมี อะไรก็ไม่รู้กลมๆมาดันตั้งหลายที่อ่ะ ถ้าเป็น รถยุโรป เช่น ID4 มันเป็นแค่เหมือนว่ามันมี มันลมที่มันเป่าแบบ ปุ๊บ คล้ายๆแบบ ลูกโป่งอะไรนะเห็นไหม อันนี้มันรู้สึกเหมือนก็มันมีอะไรมาดัน มันรู้สึกแรงกว่าดีกว่า นั่นแหละ ก็ดีแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งจะกินเสร็จเราไม่น่าจะนวดนะ แล้วก็ที่นี่นะ มันเป็น 120 limit นะ แต่ว่า cruise control นะ มันมีกำหนดว่าเรา cruise เร็วกว่า 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้เนี่ย เราลดความเร็วได้ แต่ว่า จะเพิ่มนะ 130 เป็นเร็วสุด ถ้าเราจะใช้ cruise control adaptive cruise control หรือว่า Normal Pilot แต่ว่าเราก็เร่งไปเองได้ขับเองได้ขับเร็วกว่า 130 แต่ว่า แล้วก็ 130 ในนี่นะ มันที่จริงมันเป็น 125 GPS speed ก็แปลว่า ถ้าจะใช้ cruise control ก็ต้องขับ 125 เอง100 120 limit แต่ว่าตอนนี้นะ เราขับไปได้สัก 40 กิโลเมตร แล้วผมกะแล้วว่าเราใช้ไฟฟ้า390 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ แต่ว่าถนนนี่นะ มันเป็นปูนนะเขาใช้ปูนนะ แล้วปกติถ้าขับคันอื่นเนี่ยมันจะกรุมันจะได้ยินเสียง โดยเฉพาะเทสลาเนาะ เสียงดังแหกแล้วก็มันก็ไม่ smooth แต่ว่าคันนี้อ่ะช่วงล่างมัน smooth มากเลย เราใช้ comfort mode แล้วมันก็ลอยบนถนนเลยไม่รู้สึกเลยว่ามัน เป็นยังไงเนี่ย ถนนเนี่ยก็แปลว่าช่วงล่างอ่ะดีมากเลย แต่ว่าใช้ไฟฟ้าเยอะ <laughs> เรามาถึง เฮลซิงบอร์กันนะ ที่นี่เราก็จะกลับไป เดี๋ยวเราจะกลับไปทางเหนือ แต่ว่า แค่ดูนะว่า มันมี 4 คันชาร์จ เราไม่ต้องรอแล้วนะ โชคดีนั่นนะ เพียงแต่ว่าเรามีปัญหานิดหน่อยตอนเราชาร์จ เราต้องหักไป 2 นาที เนี่ยถ้าเทียบกับ Volvo นะ ที่เมืองไทยมันอาจจะมี Volvo XC XC40 เอ้ย XC40 ถ้าเทียบ Volvo กับ <laughs> Nio นะ Nio นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลย แต่ว่าจะให้ดูนะว่า คันนี้นะมันใช้ Continental Max Contact MC6 German Technology แล้วก็ size เนี่ยนะ265 45 21 นิ้วเลยอะฮะ ล้อบัลเริ่มเลย 21 นิ้วข้างหลังก็เหมือนกันนะ 265 45 21 นิ้ว โห แล้วก็มันยัง นั่งสบายเลย แล้วก็เรามานี้ต้องพักสักพักหนึ่งแล้วนะ เนี่ยไปถึง 39%แล้ว แล้วก็ จากวอร์ไบมาที่นี่นะ มันเป็น 149 กิโลเมตร แล้วก็ 53 กิโลวัตต์เอาถ้าเราหารไปนะมันจะเป็น 355 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรละ <laughs> คันนี้ใช้ไฟฟ้าโคตรเยอะเลยว่ะ <laughs> เนี่ยเราชาร์จ 35 นาทีนะ ผมกะว่าเราต้องการประมาณ 66 69%แล้วก็เนี่ยมันกำลังรับตั้ง 87 88 กิโลวัตต์นะ มันชาร์จไม่ค่อยเร็ว แต่ว่ามันก็ ชาร์จเร็วแบบ flat charging curve ประมาณนี้ แต่ตอนนี้คิดว่าไปได้แล้วนะ เรามาถึงวอยไบกันนะ แล้วก็เราไม่ชาร์จที่ไอออนเตนะ เพราะว่าที่ไอออนเตโน่นนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ มันไม่ว่างสักที่เลยเนี่ยโอเคเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะนะไอออนเตนะ ไม่ว่างเลย แต่ว่าเรามาที่นี่ ของอีออน และทั้ง 4 ที่เลยว่าง แล้วก็เมื่อกี้นะเราเริ่มชาร์จนะรถมันรับตั้ง 122 กิโลวัตต์ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราเห็นว่ามันชาร์จเร็วขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับว่าแบตเตอรี่มันจะต้องอุ่น มันต้องใช้เวลานานกว่ามันจะอุ่นหรือว่ายังไงเนี่ย แปลกนะ แต่ว่า ก็แปลว่ามันรับ 120 กิโลวัตต์ได้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเช็คดูนะว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนอ่ะ เราก็ได้ชาร์จในสักพักหนึ่งแล้วนะ อันนี้มันน่าจะเป็นประมาณ 90 กิโลวัตต์นะ ก็ยังดีอยู่นะเนี่ย 90 กิโลวัตต์นะที่ 55%นะ แล้วก็ ปัญหานะวันนี้อ่ะ หลายคนเขากำลังหยุด holiday แต่ว่าเขามี holiday 1อาทิตย์แล้วเขากำลังจะกลับบ้าน แล้วเขาก็ เดินทางด้วยกันหลายคนแล้วก็แย่งกันชาร์จ ก็แปลว่า อีกที่หนึ่งที่เราไปเมื่อเช้านะ Spekeröd มันอาจจะมีมันตอนนี้มันมีคนเต็มแล้วนะเราก็จะ skip นั้นแล้วก็จะไปที่ Strömstad ก็หวังว่า มันไม่มีใครหลายคนไปที่ Strömstad แต่ว่าปัญหาที่ Strömstad นะ มันมีที่ชาร์จลุตั้งหลายอันมันมี 6 ที่ แต่ว่า 4 อันพังแล้วก็เหลือแค่ 2 อันที่มัน work เราก็ต้อง <laughs> ลองเสี่ยงดูไปที่นั่นนะ ก็อีก 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วมั้งกว่าเราจะไปถึงนั่นนะก็ มันก็น่าจะมีคนน้อยไม่รู้นะเราต้องดูว่าเป็นยังไง แต่ว่ายังไงเราก็ต้องอยู่นี่อีก ไม่รู้อะนานแค่ไหนเนี่ยให้มันพอแล้วก็ที่นี่ก็ ไม่ค่อยอุ่นเท่า เฮลซิงบอยนะเฮลซิงบอยนี่ <laughs> ยังเป็นหน้าร้อนอยู่ อันนี้เริ่มเย็นหน่อยแล้วเย็นนี้ก็อาจจะเย็น แต่ว่าตอนนี้เรากลับไปทางเหนือแล้วเรามีลมส่ง มันก็ช่วยนะ เพราะว่า <laughs> ขามานี่ใช้ไฟฟ้าเยอะนะ <laughs> ก็ ขากลับนี่ก็ไม่รู้นะ จะเยอะแค่ไหน เราใกล้จะถึงชาร์จแล้วนะ แล้วก็เนี่ยผมจะให้ดูนะว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้างที่มันโหลดอันนี้ นะนี่มันก็มีมิเตอร์นะ ถ้าเราใช้พลังมันก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ถ้าเรา regen มันก็จะลดลงเป็นสี เขียว แล้วก็เดี๋ยวลองแล้วกลับไปใช้cruise control นะ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้นะ เนี่ยมันจะมี trip meter นะ แล้วก็เราเปลี่ยน อันนี้มันจะโชว์ว่ามอเตอร์ RPM เท่าไหร่ แล้วก็กิโลวัตต์ที่มันเหลือแบตเตอรี่มันสามารถที่จะใช้พลังได้เยอะแค่ไหน แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเราเร่งไปนะมันจะเป็นถึงแม้เป็นสปอร์ตผมลองวัดตัวมันได้สัก 330 กิโลวัตต์ แล้วก็โวลต์กับแอมป์แล้วก็อุ๊ นี่เป็นเพลงแล้วก็นี่เป็นว่ามันใช้เยอะแค่ไหนที่ผ่าน 100 กิโลเมตร แล้วก็ขับได้อีกกี่กิโลเมตร 40 กิโลเมตร <laughs> แล้วกลับไปนี่ แล้วก็มันเนี่ยมันไม่โชว์แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าถ้าเราพูดอย่างนี้นะว่า Hey Nomi.
Hi there.
What is battery percentage?
I can't do that.
อ่ะ Hey Nomi.
Yes.
What is battery percentage?
I can't do that.
หานี่บอกเฮ้ยแต่ว่าหลายครั้งมันเป็นอย่างนี้นะ Hey Nomi.
Nomi is here.
What is battery percentage?
Your battery is at 15%, so we can go another 70 kilometers.
<laughs> เรามาถึงที่ผมคิดว่าเป็นที่ชาร์จสุดท้ายนะ Strömstad แล้วก็ปัญหาคือมันมีคนเนี่ยมันมี คนชาร์จนะ มันมีที่ชาร์จ 6 อัน แต่ว่า 4 อัน ไม่ work แล้วก็เหลืออีก โอเค แล้วก็มีอันหนึ่งที่สีน้ำเงินอันนั้นเขามันกำลังทำงาน แต่ว่าอีกอันหนึ่งสีเขียว มีอีกคันหนึ่งเขากำลังจะจอดเขากำลังชาร์จแต่เขายังไม่ได้ชาร์จ แต่ว่า ก็แปลว่ามันไม่ว่างเลย และกว่าเขาจะเสร็จนี่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วผมก็มี plan ว่าเราจะใช้ 50 กิโลวัตต์เติมแค่นิดเดียว แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งเนี่ย เราต้องการแค่ ประมาณ เราต้องการ 10% ก็เราต้องการสัก อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ไป <laughs> ก็ต้องชาร์จช้าหน่อยแต่ว่าอันนี้อ่ะคงจะเป็นปัญหานะถ้าเราไม่มีเทสลาคือ เราเลือกไม่ได้หรือว่าเราต้องชาร์จช้าหรือว่าอย่างเงี้ยก็ ข้อเสีย สำหรับ คันนี้นะ โอเคผมโชคดีนะ พอดีว่า e-tron ที่ชาร์จที่นี่มันไปแล้วเราก็รีบมาเอาที่เลยนะแล้วก็ชาร์จต้องจอดเบี้ยวหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่ยืดสายตอนนี้คันนี้ขนาดนี้ก็ยืดสายนะ แล้วก็ตอนนี้มีรถคันหนึ่งมาจอดรอที่นี่แล้วก็อีกคันหนึ่งนี่เขาไปชาร์จที่ <laughs> เราชาร์จนะ50กิโลวัตต์ แล้วก็ผมก็กะแล้วว่าผมต้องการ ต้องใช้ 50% แบตเตอรี่นะจะตรงกลับไปบ้านเลยอะ แล้วตอนนี้มันก็ รับมันรับ110กิโลวัตต์ก็ดีนะ ก็เร็วดีแต่ว่าอาจจะเป็นแค่10นาทีแล้วมันก็จะลดความเร็วเหมือนทุกครั้งเลยนะแต่ว่าผมก็ตัดสินใจแล้วนะว่าที่ปัญหาวันนี้อ่ะ เราจะตอนนี้เรามี19นาทีนะที่เราหักเวลาเพราะว่ามันมีปิดถนนอะไรนิดหน่อยแล้วนั่นนะก็ เราจะหักเวลาอีก7นาทีหรือว่ามันก็นับเหมือนกับว่าเราออก9โมงที่จริงเราออก9โมง10นาทีนะที่จริงมันเราหักเวลาแค่7นาที เอ้ย9นาทีก็กลายเป็น เหมือนกับว่าเราเริ่มโอเค ยังไงเดี๋ยวมันจะเป็น25นาที ใช่รวมแล้ววะผมก็มันแฟร์ว่า เพราะว่ามันไม่ปกติหรอกว่า เนี่ยมันจะพังตั้งหลายอันนะ2อันฝั่งโน้น อันนี้ work แล้วก็2อันฝั่งนี้พังนะปกตินี่มันก็จะ work อย่างน้อย 4-5 อันก็คิดว่ามันแฟร์ที่สุดแล้วนะเนี่ยหัก25นาทีจาก9โมงเช้า โอ้มันก็ยังเร็วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าน้ำแล้วก็เตรียมตัวแล้ว โอเคเราชาร์จ25นาทีนะเรามี 56% ผมกะแล้วว่านี้มันน่าจะพอนะ ก็เรายังยับ91กิโลวัตต์แต่เราไม่ต้องการอีกแล้วเราจะไปถึงบ้านแล้วก็เหลือประมาณ 5% แล้วตอนนี้มันก็มี e-tron คันหนึ่งแล้วก็ ID4 คันหนึ่งกำลังรอนะเดี๋ยวเราก็จะออกไปแล้วแล้วคันนี้ก็น่าจะชาร์จเสร็จแล้วก็จะได้ออกไป เรากลับเข้ามาที่ Norway แล้วนะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยตอนเราผ่านชายแดนนะมันไม่ตรวจอะไรเลยเขาเปิดเลยไม่ต้องเช็คอะไรเลยโอ้โหสบายมากเลยเหมือนกับผ่านประเทศอื่นตอนเราไปเที่ยวยุโรปมานะก็ไม่ต้องตรวจอะไรเลยแล้วก็เนี่ย <laughs> ผมลืมบอกนะคันนี้มันมี head up display นะ <laughs> โอเคตอนนี้คุณก็รู้แล้ว แล้วก็ถ้าเราเช็คเวลานะ เราต้องหัก25 นาทีเหมือนกับว่าเราเริ่ม9โมงเช้าแปลว่าตอนนี้เราเดินทาง10 ชั่วโมงกับ35 นาทีแล้วแต่ว่าเราต้องขับอีกสักพักหนึ่ง เราต้องขับ มันต้องเป็น 980 กิโลเมตรเพราะว่ารถคันนี้มัน under report 2% 980 ในทริปนี่นะมันจะเป็น 1,000 กิโลเมตร โอเคตอนนี้ต้องขจายไป This is it. Final countdown. 979, 9791, 9792, 9793, 9794, 9795, 9796, 9797, 9798, 9799, 980. And we are right by Tusenfryd as always. Okay, 2051. 2051. <laughs> Wait, wait, wait. That means 11:25. And then, okay, consumption 3 344, 34.4. Yeah, 34.4. โอเค เรากลับมาที่ไอออนเอ้ยที่ Furuset นะแล้วก็ไม่รู้ว่าบังเอิญว่าเรากำลังชาร์จที่ABB Charger นะ แล้วก็คราวนี้เราก็ได้ 122 กิโลวัตต์นะ มันทำไมสองครั้งที่เราชาร์จที่ ABB เราได้ 122 กิโลวัตต์ แต่ว่าทุกครั้งตอนเราชาร์จที่ Tritium หรือว่าIonity เราได้แค่ 105 108 กิโลวัตต์ ผมไม่รู้มันเกี่ยวกับชาร์จหรือว่ามันเกี่ยวกับรถเนี่ย แต่ว่าโอเคเราก็ชาร์จไม่นานนะแล้วมันก็ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงถึง 110 100 ประมาณนั้นนะกิโลวัตต์โอเค แต่ว่าโอเคเนี่ย เวลานี้นะ 11 ชั่วโมงกับ 25 นาที ผมก็ถือว่ามันดีนะ มันอาจจะดีขึ้นอีกนิดหน่อยได้ถ้าเราชาร์จเร็วกว่า แต่ว่าเร็วขึ้นนะ แต่ว่ายังไงนะ ถ้าเราเทียบใน list เนี่ยนะกับคันอื่นนะ มันไม่มีคันไหนเลยที่มันใหญ่ขนาดนี้อ่ะe-tron ฮะ e-tron ตุ้ยนะมันอาจจะใหญ่ข้างนอก แต่ว่าข้างในมันไม่ค่อยมีที่เยอะเท่าIoniq 5หรือว่าคันนี้คันนี้นี่โคตรใหญ่เลยนะ ผมว่าที่มันใกล้สุดคงจะเป็น Model X แต่ว่าผมว่าคันนี้มันยังมีที่มากกว่า Model X นะ แล้วก็ ใช่แล้วคันอื่นนี่มันอาจจะเป็นหน้าหนาวมันเป็นอะไรมันก็นั่นนะไม่ค่อยแฟร์ถ้าจะเทียบกันอย่างนั้นนะแต่ว่าผมว่า ถ้ารวมกันนะ คันนี้นะ มันสบายดีนะ ขับสบาย นุ่มเก็บเสียงได้ดี ช่วงล่างดีมากเลยขนาดมันเป็น 21 นิ้วมันยังสบายอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ เบาะของผมก็รู้สึกว่ามันดีแล้วนะ มันอาจจะแข็งนิดหน่อย แต่ว่า มันก็นั่งสบายดี แล้วก็ มีทั้งนวด มี ventilation มี เครื่องอุ่น มีทุกอย่างเลย คันนี้อ่ะ สเปคดีมากเลย head up display กระจกอะไรเนี่ยนะ เพียงแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันปัญหาคือ ซอฟต์แวร์มันน่าจะดีกว่า มันมี limit นิดหน่อยแบบว่าขับได้ไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราใช้ cruise control แล้วก็มันติ้งติ้งอะไรก็ไม่รู้นะผมว่าถ้าจะให้ดีถ้าจะให้รถมันดีขึ้น ทำให้ซอฟต์แวร์มันดีขึ้นแล้วรถมันจะรู้สึกไม่ค่อยน่ารำคาญเหมือนตอนนี้ แต่ว่าผมก็ว่ายังไงรถคันนี้มันก็ดีมากเลยนะ แนะนำแพงหน่อย แต่ว่าโคตรดีเลยก็ นี่นะ แต่ว่าเรื่องใช้ไฟฟ้ามันใช้ไฟฟ้าเยอะอยู่แล้วมันแก้ไม่ได้หรอก แต่ว่าโอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาไว้ปะกันใหม่ สวัสดีครับ